สวัสดีครับ พบกับ Zhane Car Spa นะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาส่งรถกันนะครับ กับ Fortuner GR Sport คันนี้นะครับผม คันนี้ลูกค้าเข้ามาเคลือบเซรามิก สิบ เอช นะครับ แล้วก็ติดฟิล์มใสกันรอยแบรนด์ a m a s นะครับผม เป็นรุ่น Gold Series นะครับ มีความหนา หนึ่งร้อยเก้าสิบ ไมครอนกันเลยทีเดียวนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆก่อนเลยนะครับ กับรายละเอียดของงานเรานะครับผม อ่ะทั้งคันเนี่ยติดทุกจุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงนะครับ ไฟหน้าพลาสติกต่างๆ โลโก้ยันด้านล่างหรือว่าสติกเกอร์ จี อาร์ ทั้งหมดจะถูกติดหมดเลยนะครับผมรายละเอียดก็เหมือนเดิมครับ พับได้พับชิดได้ชิดนะครับพวกพวกขอบพวกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมุมไหนก็ตามแต่นะครับ ลูกค้าจะไม่รู้เลยว่าคันนี้แล้วฟิล์มใสกันรอยของเราไปนะครับ เพราะว่าทุกจุดเราจะมีการเก็บรายละเอียดอย่างดีที่สุดนะครับ ปราณีตที่สุดเพื่อให้มุมขอบต่างๆเนี่ยไม่สามารถเด้งอ้าได้เลยจากการล้างรถนะครับมาดูด้านนี้กันดีกว่า มุมนี้นะครับจะเป็นประตูนะครับ ประตูที่เราติดทั้งบานเลยนะครับ มีการถอดเบ้ามือก่อนนะ เพราะว่าการถอดเบ้ามือเนี่ยเราจะสามารถเก็บรายละเอียดที่เป็นเบ้าข้างล่างนี้ได้นะครับผม แต่ถ้าเราไม่ถอดเนี่ยมันอาจจะต้องมีการผ่า เวลาเราล้วงเข้าไปอาจจะเกิดการสะดุดของการจับได้นะครับผม มาดูด้านในกันนะครับ ด้านในนะครับการเก็บรายละเอียดขอบนะครับ ฟิล์มเราจะปล่อยเลยออกมานะครับ แล้วก็จะพับเข้าไปด้านนี้นะครับ เพื่อให้ cover ไอ้มุมโค้งๆด้านนี้นะครับ มุมด้านนี้ด้านนี้ นะฮะเวลามันโดนเนี่ยหรือว่าเปิดอุบัติเหตุโดนเสาบ้านหรือไปเปิดโดนรถคนอื่นนะครับ ตรงนี้จะ safe ด้วยนะครับผมก็จะไม่เป็นอันตรายต่อรถเราด้วยนะครับผมไหนๆก็เปิดแล้วบริเวณคานด้านบนนะครับเราก็มีการติด นะครับ แต่คานด้านบนเราจะไม่ได้จบตรงนี้นะครับ ชิ้นของฟิล์มเราจะมาจบด้านล่างเลยนะครับนะเพราะว่าถ้าจบมุมด้านบนนี้เวลาเราล้างรถเนี่ยน้ำอาจจะเข้าได้เราก็ต้องพับมาด้านล่างนะครับ เพราะเวลาปิดประตูจะเป็นแบบนี้ดูทางนี้ ปิดประตูปุ๊บนะครับฟิล์มจะอยู่ด้านในนะครับ ฉีดน้ำยังไงก็ไม่มีการเด้งอ้าแน่นอนนะครับ อันนี้คือ detail การเก็บรายละเอียดนะครับผมพอติดฟิล์มใสกันรอยแล้วเนี่ย รถดูฉ่ำ รถดูฉ่ำมากเงามากๆนะครับผมตัวนี้ก็ค่อนข้างจะตอบโจทย์นะครับรถสีดำนะครับเป็นริ้วรอยง่ายนะครับการติดฟิล์มใสกันรอยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับนอกจากเคลือบเซรามิกนะครับแต่ว่าทางร้านเราเนี่ยก็มีการเคลือบเซรามิกให้ด้วยนะครับผมมาในส่วนด้านท้ายกันนะครับผมบริเวณ area นี้ทั้งหมดก็มีการติดฟิล์มหมดครับแม้กระทั่งชิ้นส่วนด้านล่างพวกนี้ติดฟิล์มทั้งหมดเลยนะฮะติดฟิล์มทุกจุดจริงๆนะครับนะทำให้การ cover นี้ ครอบคลุมมากที่สุดนะครับผมนี่สำหรับด้านท้ายนะครับ ตรงนี้ติดฟิล์มเช่นกันนะครับผมมีการพับเก็บขอบทั้งหมดเลยนะครับเพื่อให้ความสวยงามเรียบเนียนนะครับเวลาไปใช้ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะเด้งอ้าเลยคานด้านบนสปอยเลอร์นะครับก็ที่บอกไปแล้วติดหมดเลยหลังคาก็ติดนะครับ หลังคาก็ติดนะไม่ใช่ว่าเอ้ยเรา present ตรงนี้แต่หลังคาเราไม่ติดติดหมดเลยนะครับผมจุดที่เป็น piano black ติดหมดเลยตรงนี้ครับติดหมดเลยทั้งหมดนะครับผม มาดูอีกส่วนหนึ่งดีกว่าที่เราให้นะครับก็จะเป็นส่วนภายในนะครับภายในเนี้ยฟิล์มใสกันรอยจะติดให้ทุกจุดที่เป็นดำเงาทั้งหมดเลยนะครับนี่ตรงนี้ตรงนี้หรือว่าพวงมาลัยหรือว่าหน้าจอก็ตามแต่นะครับก็จะมีการติดให้ทั้งหมดเลยนะครับรวมถึงมีการพ่นเคลือบให้ด้วยนะครับพวกเบาะคอนโซลต่างๆก็จะมีการพ่นเคลือบให้นะครับผม สวยงามเรียบเนียนนะครับผมไม่ใช่ว่ามาแค่เคลือบหรือว่าติดอย่างเดียวแล้วก็ส่งรถนะครับเรามีการเก็บรายละเอียดด้วยพวกมุมขอบพวกนี้นะครับเรามีการเก็บรายละเอียดให้หมดนะครับ cleaning ให้เคลือบให้นะครับผมเพื่อให้ความสมบูรณ์ของเขามากสูงสุดนะครับผม หูกระจกนะครับเป็นอีกชิ้นหนึ่งที่เป็นไฮไลท์เช่นกันนะครับหูกระจกนะครับจะเป็นการขึ้นสด freehand นะครับก็คือใช้คัตเตอร์ตัดนะครับผมจะไม่ได้ซอฟต์แวร์นะเพราะว่าฟิล์มที่เราเอามาเนี่ยจะเป็นชิ้นใหญ่นะครับเราก็จะหุ้มเข้าไปแล้วก็จะตัดขึ้นรูปนะครับแต่ถ้าเป็นซอฟต์แวร์มันอาจจะเข้ารูปไม่สวยและอาจจะมีรอยต่อนะครับก็เลยต้องมีการใช้ skill ของเทคนิคช่างนะครับซึ่งต้องเป็นช่างที่มีคุณภาพและมีประสบการณ์ด้วยนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับผมหรืออยากจะติดต่อสอบถามรายละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่นกันสนิมเคลือบเซรามิกติดฟิล์มใสกันรอยหรือว่าจะเป็นงานล้างทั่วไปหรือว่าล้าง detailing อะไรเนี้ยนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยครับผ่านทาง ไลน์นะครับก็คือ แอท Zhane นะครับผมหรือว่าติดต่อทาง Facebook ก็ได้นะครับก็เป็นเพจร้านเราคือ Zhane Car Spa หรือว่าโทรมาเลยก็ได้ครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก ห้า หก สี่ หก นะครับผมเดี๋ยวพวกเราทุกคนจะให้คำแนะนำนะครับผมแล้วก็จะหาในสิ่งที่เหมาะกับลูกค้าให้นะครับผมมี budget เท่านี้อยากทำแบบนี้นะครับมี budget มากแต่อยากทำแค่นี้ ติดต่อเรามาได้ครับเดี๋ยวเราจะมาหาแนวทางร่วมกันนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมพวกเรานะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ